จับหมวกจับปีกหมวกของตัวเองครับ
ครับจับปีกหมวกตัวเองครับ
จับปีกหมวก
แล้วอธิษฐาน
พวก เราเคยได้ยิน เรื่องเล่าที่ว่าการโยนหมวกให้สูง ยิ่งสูงยิ่งประสบความสำเร็จหรือเปล่า เคยได้ยินไหม ตอนนี้ป.6 แล้วใช่ไหม ใครที่คิดที่ฝันจะไปเรียนที่นั่นที่นี่นะครับ ก็ได้ขอให้อธิษฐานนะครับเพราะค่ายนี้ก็เป็นค่ายพักแรมสุดท้ายของระดับชั้นประถมศึกษา นะครับงั้นขอเรา อธิษฐานก่อนเลยครับ ตุหวนหน้าสามตัวตรงๆครับเตอ อ้าวพร้อมหรือยัง ขอให้กิจการลูกเสือและยุวกาชาดโรงเรียน พุทธิโสพลจงเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปไทยโย